เล็กคือสิทันอยู่น้องพานคือสิบ่ได้ตาเตรียมหยังดอก บางมือก็ทันค่ะสำหรับน้องพรบางมือก็บ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เวลาจะขับเกี่ยวกันบ้างนิดหน่อยค่ะบางเทื่อก็ทันบางเทื่อก็บ่ทันเนาะพี่น้อง บักแตงหน่อยค่ะแต่ว่าแซ่บๆอร่อยค่ะอร่อยแล้วน้อยแต่อร่อยค่ะ ยายว่านี่ดอกกระเจียว คุณยายเพิ่นบ่ฮู้ได้ยายวาดว่าเป็นดอกหยัง น้องอุฮู้ค่ะ น้องอุฮู้ คุณยายบ่ฮู้ คุณยายเป็นคนอีสานขนาดแท้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นดอกกระเจียวค่ะ ยายวาด จะเกิดตามป่าตามเขานะคะนั่นดอกกระเจียวของเรา แซ่บแซ่บค่ะหอม ออกคล้ายๆข่าหน่อยๆเนาะยายวาดเนาะยายวาดรู้อยู่บ้านนี่ หิวสวัสดีค่ะคุณขุนแผน ขอบคุณนะคะเนียนยายวาดแซ่บ แซ่บเนาะ แซ่บเนาะยายวาดเนาะ คุณยายเพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นดอกกระเจียวค่ะยายวาดจ๋าจริงๆ เพิ่นฮู้ว่าเป็นดอกกระเจียวเด้ น้องอู้ตั้งหากฮู้ขนาดน้องอู้เป็นคนไทยเพิ่นยังฮู้ได้ค่ะหอมหอมกินดิบก็ได้ลวกก็แซ่บค่ะ กินกับป่นมังจีนู่นนี่ก็แซ่บคือกันค่ะพ่อๆกันกับกินกับก้อยกุ้งนี่ค่ะ หอมนะคะเพื่อนๆเคยทานไหมไม่เคยทานเดี๋ยวยายเล็กจะทานให้ดูเดี๋ยวนี้เลยดูค่ะพี่น้อง Look at me ค่ะ everyone ค่ะ Look at me เลยค่ะ เพื่อนว่าบอก <laughs> หอมหอมล้างให้ดีๆนะคะถ้าล้างไม่ดีมันจะแหยะนะคะพี่น้องเพราะมันเกิดตามดินค่ะ เดี๋ยวนี้เขาปลูกได้แล้วนะคะสำหรับดอกกระเจียว เขาปลูกได้แล้ว กินได้หมดก้านเลยค่ะพี่น้อง อร่อยนะคะ อร่อยอร่อย นี่ ผักกระโดนห่อเลยค่ะก้อยกุ้ง กินข้าวหมดนี้ก็จะอิ่มนะคะ อร่อย พริกลูกโดดยังเหลือค่ะ อร่อยมากๆ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง วันนี้ยายเล็กเจริญอาหารเป็นที่สุดเลยค่ะ คุณปรวิทย์สวัสดีค่ะ น้องยาย่าสวัสดีค่ะ น้องนิ่มนวลสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ อร่อยค่ะวันนี้ ยายเล็กทำก้อยกุ้งอร่อยมากๆ สะระแหน่จะเหี่ยวๆหน่อยนะคะ <laughs> อร่อย น้องนุ้ยสวัสดีค่ะ น้องนุ้ย มาเลยคนงาม มากินก้อยกุ้งกับยายเล็ก แซ่บแซ่บ แซ่บจนได้เอาช้อนซดเอาพี่น้อง